สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะคุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะเรามาติดตามกันที่เรื่องราวของการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะได้ร่วมเวที UN ค่ะได้มีการประชุมคณะกรรมาธิการว่าด้วยสถานภาพสตรีณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะโดยทางด้านนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นำคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการว่าด้วยสถานภาพสตรีสมัยที่ 69 ประกอบไปด้วยนางอัษฎาพรไกรพานนท์คณะที่ปรึกษาติดตามและเร่งรัดการขับเคลื่อนนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายเฉิดฉายใช้ไวยวิทย์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กนายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และนางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวโดยในพิธีการเปิดการประชุมค่ะมีการรับรองวาระการประชุมรวมถึงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องมีการอภิปรายทั่วไปในหัวข้อการติดตามการประชุมระดับโลกว่าด้วยเรื่องของสตรีครั้งที่ 4 และการประชุมสมัชชาใหญ่สมัยพิเศษครั้งที่ 23 อีกทั้งในวันเดียวกันนี้นะคะได้มีการประชุมหารือระดับสูงร่วมกับคณะกรรมาธิการระดับภูมิภาคในหัวข้อผลลัพธ์ของการทบทวนระดับภูมิภาคเนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปีปฏิญญาปักกิ่งและการดำเนินการต่อไป โดยนายวราวุธค่ะได้พบแล้วก็พูดคุยกับผู้อำนวยการของ United Nations Development Programs หรือ UNDP ซึ่งได้เคยพบกันเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็มีการหารือนะคะถึงความคืบหน้าตลอด 1 ปีที่ผ่านมาว่าได้ทำอะไรไปบ้างในหลายๆมิติเกี่ยวกับ UNDP ซึ่งได้ทำไปเยอะมากและทาง UNDP เองก็ชอบที่จะร่วมงานด้วยกันค่ะในส่วนของการประชุมโต๊ะกลมระดับรัฐมนตรีก็จะมีการประชุมในหัวข้อกลไกระดับชาติในการส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศและการเพิ่มศักยภาพให้กับผู้หญิงและเด็กผู้หญิงการยืนยันความมุ่งมั่นในการจัดสรรทรัพยากรและการเร่งรัดการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการปักกิ่งพร้อมทั้งมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างไรก็ตามนะคะในการประชุมโต๊ะกลมก็จะมีการประชุมร่วมกันอีก 4 ประเทศค่ะได้แก่มอนเตเนโกรไนจีเรียโดมินิกันรีพับลิกและตุรเคีย โดยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะได้ขึ้นเวทีตอบข้อซักถามถึงความสำเร็จและความคืบหน้าที่ประเทศไทยได้ดำเนินการเกี่ยวกับสถานะของสตรีภายใต้ปฏิญญาปักกิ่งที่ครบรอบ 30 ปีในปีนี้และนอกจากนี้นะคะก็ยังได้มีการกล่าวถ้อยแถลงในที่ประชุมใหญ่ในนามของประเทศไทยเรื่องความจำเป็นและแนวทางที่ประเทศไทยจะดำเนินการในเรื่องของสถานะสตรีและความเท่าเทียมค่ะและเรื่องราวต่อมานะคะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอีสานกลางค่ะ 13 จังหวัดนะคะได้มีการลุยที่จะเดินหน้าโครงการ SML ค่ะโดยทางด้านนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมสร้างการรับรู้โครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงโดยมีผู้แทนคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านระดับอำเภอในพื้นที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาเขต 4 5 และ 6 จำนวน 13 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมประชุมทางด้านนางสาวจิราพรค่ะกล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองและส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นและประสบการณ์ระหว่างคณะกรรมการและสมาชิกจากกองทุนต่างๆในพื้นที่ 13 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนโดยมุ่งเน้นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิก การบริหารจัดการกองทุนอย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ และการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานต่อไป ทั้งนี้สำหรับโครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคง จากการประชุมคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาก็ได้มีมติเห็นชอบการจัดสรรเงินให้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองดังนี้ 1. ขนาดหมู่บ้านและชุมชนเมืองขนาด S ประชากรไม่เกิน 500 คน จัดสรรเงิน 200,000 บาท 2. ขนาดหมู่บ้านและชุมชนเมืองขนาด M ประชากร 501 ถึง 1,000 คน จัดสรรเงิน 300,000 บาท 3. ขนาดหมู่บ้านและชุมชนเมืองขนาด L ประชาชน 1,000 คนขึ้นไป จัดสรรเงิน 400,000 บาท คุณสมบัติกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่ประสงค์ขอรับงบประมาณตามโครงการดังนี้ 1. เป็นกองทุนหมู่บ้านที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล 2. เป็นกองทุนหมู่บ้านที่ส่งงบการเงินรอบปีบัญชีล่าสุดและรอบปีบัญชีก่อนหน้าให้สำนักงานต่อเนื่อง 2 ปีเป็นอย่างน้อย 3. มีคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านที่ได้รับการคัดเลือกและรับรองให้เป็นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและอยู่ในวาระการดำรงตำแหน่งโดยถูกต้องตามระเบียบคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติว่าด้วยการจัดตั้งและบริหารกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติพุทธศักราช 2551 หลักเกณฑ์การประชุมประชาคมกองทุนหมู่บ้านที่มีคุณสมบัติและมีความประสงค์ขอรับจัดสรรงบประมาณโครงการต้องจัดให้มีการประชุมประชาคมเพื่อนำเสนอโครงการตามวัตถุประสงค์โดยองค์ประชุมประชาคมให้ประกอบด้วย 1. ผู้แทนครัวเรือนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดและ 2. สมาชิกกองทุนหมู่บ้านไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกกองทุนหมู่บ้านทั้งหมดโดยผู้แทนครัวเรือนและสมาชิกกองทุนหมู่บ้านสามารถเป็นบุคคลเดียวกันได้โดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติจะดำเนินการประชาสัมพันธ์โครงการผ่านช่องทางต่างๆเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจกับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะเรามาดูกันที่เรื่องราวต่อมานะคะคุณผู้ฟังคะเนื่องจากในช่วงเดือนหน้าค่ะเป็นช่วงที่มีวันหยุดยาวนั่นก็คือช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะมีการแก้ไขปัญหาในเรื่องของตั๋วเครื่องบินราคาแพงในช่วงสงกรานต์ค่ะแล้วก็มีการจัดเพิ่มเที่ยวบินอีก124เที่ยวบินให้ที่นั่งเพิ่มอีก 25,000 ที่นั่งนะคะโดยทางด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยได้มีการร่วมประชุมกับทุกหน่วยภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคมเพื่อเตรียมความพร้อมการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2568 เพื่อให้การเดินทางของประชาชนได้รับความสะดวกปลอดภัยตลอดเส้นทางและมีราคาค่าโดยสารที่เหมาะสมสำหรับราคาตั๋วเครื่องบินที่มีราคาสูงได้สั่งการให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.ติดตามและลงพื้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและท่าอากาศยานดอนเมืองอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์พร้อมกับให้หารือกับ6สายการบินเพื่อร่วมการสนับสนุนมาตรการแก้ไขปัญหาตั๋วโดยสารมีราคาแพงเนื่องจากเป็นช่วงที่มีปริมาณความต้องการเดินทางสูงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2568 ประกอบด้วยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนรวมถึงสายการบินในสมาคมสายการบินประเทศไทยได้แก่บางกอกแอร์เวย์สไทยแอร์เอเชียนกแอร์ไทยไลออนแอร์และไทยเวียดเจ็ตโดยมีจำนวนเที่ยวบินเพิ่มขึ้นรวม 124 เที่ยวบินและมีที่นั่งเพิ่มขึ้นรวม 25,000 ที่นั่งพร้อมกับลดราคาตั๋วเครื่องบินลง 30% จากราคาเพดานในเที่ยวบินภายในประเทศที่ได้รับความนิยมทั้งนี้จำนวนเที่ยวบินเพิ่มขึ้นรวม 124 เที่ยวบินนั้นประกอบด้วยกรุงเทพภูเก็ตกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพกระบี่กรุงเทพสมุยกรุงเทพนครพนมกรุงเทพอุดรธานีกรุงเทพอุบลราชธานีกรุงเทพเชียงรายกรุงเทพขอนแก่นกรุงเทพหาดใหญ่และกรุงเทพนครศรีธรรมราชพร้อมเริ่มจำหน่ายในวันที่ 11-20 มีนาคม 2568 ผ่านทางช่องทางของสายการบินโดยตรง ได้แก่เว็บไซต์ call center และเคาน์เตอร์ขายตั๋วนายสุริยะเปิดเผยนอกจากนี้ยังได้มีการสั่งการให้บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนกรมท่าอากาศยานและบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวพร้อมเน้นย้ำว่าห้ามมีผู้โดยสารตกค้างอย่างเด็ดขาดนอกจากนี้ยังได้มีการสั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเพิ่มเที่ยวรถไฟเพื่อรองรับจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นในเส้นทางปกติและรถพิเศษเสริม 5 เส้นทางรวมไปกลับ 26 ขบวนได้แก่กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่อุบลราชธานีอุดรธานีศิลาอาสน์และยะลาเบื้องต้นคาดว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีประชาชนเดินทางด้วยรถไฟรวมประมาณ 758,024 คนอีกทั้งยังมอบหมายให้บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.เสริมรถโดยสารไม่ประจำทางอีก 1,000 คันซึ่งจะรองรับผู้โดยสารประมาณอีก 100,000 คนประจำสถานีขนส่งต่างๆพร้อมจัดฟีเดอร์รถให้สามารถรองรับการเดินทางของประชาชนให้มีความเหมาะสมทุกจุดด้วยเช่นกันทั้งนี้ในวันที่ 11 เมษายน 2568 คาดว่าจะมีจำนวนผู้ใช้บริการหนาแน่นสูงสุดประมาณ 130,000 คนพร้อมกันนี้ได้มีการเปิดทดลองให้ประชาชนใช้ M6 สายบางปะอินนครราชสีมาช่วงหินกองเลี่ยงเมืองนครราชสีมาระยะทาง 167 กิโลเมตรโดยช่วงหินกองปากช่องให้เดินรถทางเดียวสลับเป็นเดินรถทางเดียวขาออกช่วงต้นเทศกาลและเดินรถทางเดียวขาเข้าช่วงปลายเทศกาลและ M81 บางใหญ่นครปฐมกาญจนบุรีระยะทาง 96.41 กิโลเมตรรวมทั้งประชาสัมพันธ์แนะนำให้ประชาชนใช้ถนนสายรองของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทเพื่อลดปริมาณจราจรที่หนาแน่นของถนนสายหลักส่วนด้านมาตรการและแผนรองรับการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลได้ยกเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางบนทางพิเศษ 5 เส้นทางได้แก่ทางพิเศษบูรพาวิถีและกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2568 ทางพิเศษศรีรัตน์เฉลิมมหานครและอุดรรัตยายกเว้นการจัดเก็บค่าผ่านทางระหว่างวันที่ 11-15 เมษายน 2568 รวมทั้งยกเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมค่าผ่านทางบนมอเตอร์เวย์ 2 เส้นทางได้แก่ M7 กรุงเทพบ้านช้างและ M9 สายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพถนนกาญจนาภิเษกตอนบางปะอินบางพลีและตอนพระประแดงบางแคช่วงพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียนระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2568สำหรับมาตรการขนส่งสาธารณะนะคะได้มีการเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานในสังกัดอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนและจัดบริการขนส่งสาธารณะให้เพียงพอต่อความต้องการเข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะอุบัติเหตุระบบขนส่งสาธารณะต้องเป็นศูนย์ นอกจากนี้นะคะก็ยังเปิดเผยถึงเรื่องราวของกรมการขนส่งทางบกที่ขณะนี้ได้มีการสั่งการให้ออกมาตรการกรณีรถโดยสารไม่ประจำทางเกินกว่า 400 กิโลเมตรจะต้องมีคนขับประจำรถโดยสารจำนวน 2 คนหรือหากมีพนักงานขับรถเพียงคนเดียวจะต้องมีการระบุจุดพักหรือระยะเวลาในการจอดพักไม่น้อยกว่า 30 นาทีทุกๆ 4 ชั่วโมงและรถโดยสารไม่ประจำทางจำนวน 21 ที่นั่งต้องมีผู้บริการอย่างน้อย 1 คน โดยขอความร่วมมือผู้ประกอบการขนส่งหลีกเลี่ยงการขนส่งสินค้าในช่วงเทศกาลรวมทั้งหลีกเลี่ยงการจอดรถทิ้งไว้บนไหล่ทางเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุสำหรับผู้ประกอบการขนส่งที่มีการติดตั้งระบบ Global Positioning System GPS ให้กำกับติดตามการใช้ความเร็วของรถบรรทุกอย่างต่อเนื่องผ่านแอปพลิเคชัน DLT GPS และแจ้งเตือนเมื่อพบว่ามีการใช้ความเร็วเกินกำหนด กำชับผู้ประกอบการที่ขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงให้วางแผนการรับส่งสินค้าไม่ให้กระทบต่อการเดินทางของประชาชน ซึ่งกองบังคับการตำรวจทางหลวงจะออกประกาศห้ามรถบรรทุกวิ่งบนถนนบางสายในช่วงระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 เมษายน 2568 และวันที่ 15 ถึง 17 เมษายน 2568 ค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะของการเตรียมการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะในช่วงนี้หากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่มีการวางแผนที่จะเดินทางก็สำรวจเส้นทางค่ะแล้วก็วางแผนการเดินทางกันให้ดีๆตั้งแต่เนิ่นๆนะคะและเรื่องราวสุดท้ายวันนี้ค่ะเป็นข่าวเตือนอีกแล้วนะคะโดยมีการเตือนถึงอีเมลปลอมค่ะแอบอ้างกระทรวง DE ซึ่งเป็นการขอรับบริจาคนะคะแล้วก็แจ้งออกใบอนุญาตคาสิโนถูกกฎหมายมีการย้ำเตือนประชาชนค่ะว่าอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพออนไลน์สร้างข้อมูลเท็จหวังผลประโยชน์ค่ะโดยทางด้านนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีย้ำเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหลอกลวงประชาชนโดยแอบอ้าง 1. กระทรวงดิจิทัลออกใบอนุญาตก่อตั้งคาสิโนอย่างถูกกฎหมายโดยเรียกเก็บค่าลงทะเบียนกับตัวแทนผู้ได้รับอนุญาตพร้อมเรียกวางมัดจำเป็นเงิน 47,074 บาทนั้นขอชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลปลอมซึ่งทางกระทรวง DE ไม่ได้มีการออกใบอนุญาตก่อตั้งคาสิโนใดๆทั้งสิ้นค่ะ 2. การส่งอีเมลแจ้งเรื่องจ่ายภาษีและเงินบริจาคให้กับกองทุนในปี 2025 โดยอีเมลดังกล่าวแอบอ้างภาพตราสัญลักษณ์ของกระทรวงและชื่อของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีในการส่งข้อความผ่านช่องทางอีเมลโดยขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว โดยทางด้านกระทรวงดีนะคะจะได้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายเพื่อผู้ที่นำข้อมูลเท็จข้อมูลบิดเบือนไม่เป็นความจริงเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งการกระทำดังกล่าวมีเจตนาหลอกลวงประชาชนโดยการแอบอ้างหน่วยงานรัฐถือเป็นการก่ออาชญากรรมทางออนไลน์ส่งผลกระทบต่อประชาชนในสังคมเป็นวงกว้างโดยกระทรวงดีจะติดตามตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลข่าวปลอมดังกล่าวและจะดำเนินคดีกับมิจฉาชีพอย่างถึงที่สุดค่ะโดยมีการขอย้ำเตือนจากมิจฉาชีพนะคะที่ได้อาศัยการเผยแพร่ข่าวปลอมและข้อมูลบิดเบือนในการหลอกลวงเพื่อหวังผลต่อทรัพย์สินและข้อมูลส่วนบุคคลขอประชาชนอย่าหลงเชื่อหรือแชร์ส่งต่อข้อมูลดังกล่าวและขอให้ยึดหลัก4ไม่ก็คือไม่กดลิงก์ไม่เชื่อไม่รีบและไม่โอนค่ะหากต้องการแจ้งเบาะแสข่าวปลอมและอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบโทรสายด่วน 1111 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
138 ปีแห่งเกียรติภูมิ 138 ปีแห่งความมุ่งมั่นในการพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เปลี่ยนผ่านและปรับปรุงโครงสร้างกองทัพให้มีความเหมาะสมทันสมัย พร้อมกับสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาและส่งเสริมคุณภาพชีวิต ความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของทหารในภาพรวม ให้พร้อมที่จะยืนเคียงข้างและก้าวเดินไปพร้อมกับพี่น้องประชาชนชาวไทยในการขับเคลื่อนประเทศให้มีความก้าวหน้าวัฒนาสถาพรสืบไป
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้งที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยว